สงกรานต์เปิดโมเมนต์น่ารักคู่ น้องปีใหม่ แซวลูกซะน่ารักโตไวกะว่าถั่วงอก เอ็นดูความเปรียบเทียบ สงกรานต์เปิดโมเมนต์น่ารักคู่ น้องปีใหม่ แซวลูกซะน่ารักโตไวกะว่าถั่วงอกแฟนๆเห็นแล้วแห่คอมเมนต์รัวๆมีโมเมนต์น่ารักน่าเอ็นดูมาเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆอีกแล้วสำหรับสองพ่อลูกอย่าง สงกรานต์ เตชะณรงค์ และน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักที่ตอนนี้กำลังโตเป็นสาวฉายแววสวยตามรอย แม่แอปทักษอรแบบสุดๆ ล่าสุด สงกรานต์ก็ได้เปิดภาพน่ารักคู่กับลูกสาวลงอินสตาแกรม ซึ่งเป็นช็อตที่เจ้าตัวกอดและทำท่าทางจะอุ้มลูกสาว พร้อมกับเขเขียนแคปชั่นแซวน้องปีใหม่เอาไว้อย่างน่ารักว่า อุ้มไม่ไหวแล้วโตเร็วกว่าถั่วงอกอีก ซึ่งหลังจากที่ได้เห็นโมเมนต์ดังกล่าวแล้วนั้น ก็มีบรรดาแฟนๆเข้ากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์แซว คอมเมนต์อ้นดูกันอย่างคับคั่งเช่น พ่อพ่อคะ ถั่วงอกมีพ่อเป็นถั่วเขียวนะคะ ปีใหม่โตเป็นสาวแล้ว น้องปียิ่งโตยิ่งสวยค่ะหน้าเหมือนคุณพ่อมากๆค่ะ สูงเท่าหน้าอกพ่อแล้ว ถ้าแพ้ถั่วงอกนี่แย่เลยนะ คุณพ่อ ทั้งสวยทั้งฉลาดเลยด้วยโตแบบคุณภาพ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า คุณพ่อเข้าใจเปรียบ อุ้มให้ขึ้นนะ พ่อพ่อออกจะแข็งแรงพ่อต้องไหว แคปชั่นน่ารักหน้าเหมือนคุณพ่อสุดๆปีใหม่ รักพี่สงกรานต์น้องปีใหม่เอ็นดูในความโตเร็วกว่าถั่วงอกอีก เป็นสาวแล้วคุณพ่อคงต้องเริ่มไว้หนวดแล้วนะคะ พอมายืนแบบนี้แอบตกใจเหมือนกันนะคะ อีกนิดก็จะสูงถึงไหล่คุณพ่อแล้ว เวลาผ่านไปเร็วจริงๆหนูปี อีกแป๊บก็เป็นสาวแล้ว และอื่นๆ